สวัสดีครับ MoonLight Blade Mobile คลิปนี้เดี๋ยวจะพา มาดูวิธีการลงดันนะ การผ่านดันของ อ๋อ นะ นี่นะ แดนคมดาบ ระดับทั่วไปนะ บอสตัวที่หก จื้อเซิงหยำเง็ก มาดู skill กันก่อน skill ก็มีอยู่สอง skill ที่เขาบอกนะ ก็จะเป็น skill แรกจะเป็นหินยักษ์ ก็ต้อง หลบการโจมตี ก็จะมีหล่นลงมาจากฟ้านะ ก็ หล่นหล่นลงมา ก็ให้หลบ ให้หลบให้พ้นแค่นั้นนะ skill ที่สองก็ จะสุ่มเลือกผู้เล่นหกคน เลือกบุปผาเป็นสีออกมาทั้งหมดสามสี แล้วก็ถ้าเกิดว่า พลังน้อยก็จะ มีจำนวนบุปผามากขึ้น ก็ต้องอให้ผู้เล่นที่โดนดอกไม้หรือว่าบุปผาเนี่ยก็ เข้าไปในบุปผาที่เป็นสีเดียวกันแค่นั้นนะ ตัวนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก นะ ก็ประมาณนี้นะ บุปผาสีไหนก็วิ่งเข้าไปสีนั้นแค่นั้นเองนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า mechanic เป็นยังไงนะครับ อ่ะมาปุ๊บก็ พอเตรียมพร้อมเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะครับ เปิดเสร็จก็ยัด skill เข้าไปก่อนเลย รอตัวแรก มาก นี่ อืม ตัวนี้จริงๆก็ไม่โหดเท่าไหร่เนาะก็ยังเป็นระดับง่ายอยู่ หลบ skill นิดนึง อ่ะ skill โดด วัวโดดช้าไป ต้องโดดเร็วๆหน่อยนะอ่ะดอกไม้มาแล้วบุปผา สีไหนก็เข้าสีนั้นนะ นี่นะทางขวาทางขวานะโอเค อ่ะ skill หลบ ตัวนี้ก็ skill หลบนะอ่ะหินลงมาแล้ว ต้องหลบหลบหินนะ ตัวนี้ยังง่ายอยู่เนาะ skill หินมันลงมาช้านะเดินหลบได้ โอ้จะตายจะตาย หลบหลบ skill หน่อยนะ skill โดดนะ อ่ะบัวมาแล้วดอกไม้บุปผาจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ย skill โอ้ ไม่เห็นเอฟเฟกต์ของตัวเองไม่ได้ดูนะอ่ะเกือบไม่ทัน อ่ะลบ หลบนะ อ่ะแล้วก็ skill หลบ โอเค มี skill ออย จริงๆไม่น่าจะโดนนะไม่ควรจะโดนนะ skill แบบนี้ โอเคป่ะ หลบ อ่ะ ไป โอ้ตัวนี้โดดชุบ ปุ๊บ ดอกไม้ บุปผาแล้วแต่จะเรียกแล้ว เรียกดอกไม้ก็ง่ายกว่าเนาะบุปผามันรู้สึกว่าจะเรียกยากๆนะ อ่ะหินลงมาแล้วโอ้ โอ้ ปุ๊บ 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 โอเค เออลบลบ เกือบไม่ทันนะ ตัวนี้ skill ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ จบไปไม่มีการเสียชีวิต ปุ๊บหลบ โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะโอเค อ่า โอ โอเค อ่ะโดดหลบไหมเนี่ยอ่ะหลบก่อนก่อนเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำ mechanic นิดนึง ปุ๊บอ่ะ อ่ะจบแล้วรอบนี้ ผ่านนะ ไม่ยากนะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ